อู๋ Channel ออนทัวร์ ยินดีต้อนรับ เอ่อเมืองปากเหืองนะครับ หรือเรียกกันว่าสกายวอล์กเชียงคาน จุดที่แม่น้ำเหือง ไหลมาบรรจบ แม่น้ำโขง เป็นแม่น้ำสองสีนะฮะ แม่น้ำเหืองนี่กั้นไทยลาวที่ไซยบุรี เมืองแก่นท้าวนะครับ ส่วนแม่น้ำโขง กั้นแขวงเวียงจันทร์ไทยกับลาว นะครับก็มาบรรจบกันตรงนี้ มาบรรจบตรงนี้ จุดที่แม่น้ำเหืองไหลมาเขาเรียกปากเหือง วัดปากเหือง นะครับณ บ้านท่าดีหมีตรงนี้ ก็จะเห็นได้ว่า เป็นคุ้งน้ำนะอากาศเย็นหมอกจัดทั้งคืน ก็มีนักท่องเที่ยวมามากมายนะ มาที่วัดท่าดีหมี หรือว่าเมืองปาก ปากเหืองแห่งนี้นะครับ เป็นจุดที่แม่น้ำโขง แม่น้ำเหืองไหลลงมาบรรจบแม่น้ำโขง